สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันอีกแล้วครับกับพุงพุ้ยลุยสวน somporn deejitwasin วันนี้มาลุยสุขภาพครับกับบริษัท Healthy Care นะครับ Healthy Care ดูแลคุณดุจญาติสนิทนะครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาสมา ทำกิจกรรมกันที่บ้านท่านกำนันนะครับเนาะท่านกำนันผ่องนะครับที่ตำบล ไม้ยานะครับ ท่านกำนันนั่งอยู่ตรงนี้ครับ ต้องขออนุญาตท่านพ่อกำนันนะครับพ่อกำนันสวัสดีครับเนาะวันนี้ท่านให้ ความอนุเคราะห์เอื้อเฟื้อสถานที่ให้เราทำกิจกรรมเพื่อช่วยเหลือ คนเจ็บคนป่วยในวันนี้นะครับนะ วันนี้ก็มีคนมาได้รับการดูแลจากเรานะครับ หายเจ็บหายปวดกันไปเยอะแยะครับ สุขภาพดีผ่อนคลาย ยิ้มแย้มร่าเริงแจ่มใสกลับบ้านกันไปหมดแล้ว ก็เลยถือโอกาสนี้เป็นโอกาสดีได้ทำการบันทึกคลิปวิดีโอนะครับ ในการถ่ายสัมภาษณ์ คุณแม่ท่านหนึ่งที่ได้รับการดูแลจากเรา Healthy Care ส่วนจะได้รับการดูแลอย่างไรวิธีไหนอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราจะเรียนถามคุณแม่ให้คุณแม่บอกเองกับปากของท่านเองเลยนะครับนะครับสวัสดีครับคุณแม่ครับคุณแม่ช่วยแนะนำชื่อนามสกุลตัวเองนิดนึง
สวัสดีค่ะ แม่ชื่อมาลัยถาริยะจ้ะ
มาลัยถาลิยะครับ ผมต้องขออนุญาตย้ำให้ดังนิดนึงเพราะเสียงคุณแม่จะค่อนข้างจะค่อยนะครับนะ คุณแม่มาลัย ก่อนหน้านี้คุณแม่มาลัยมีอาการไม่สบายตัวเป็นอะไรอยู่ครับ
แม่เป็นรูมาตอยด์เจ้า
อ๋อเป็นรูมาตอยด์
เจ้าเป็นมาแต่ปี53เจ้า
ครับ 53ปีนี้ปี64 11ปีครับท่านผู้ชมครับ แล้วคุณแม่ไปรักษาที่ไหนบ้างไหมครับ
โรงพยาบาลไทยเจ้า
โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์เนาะ
เจ้า
ชาวบ้านเราเรียกโรงพยาบาลไทยหรือโรงยาไทยในกำเมืองนะครับนะ
เจ้า
ครับ ไปรักษามาตลอด11ปี
เจ้ากินยาตลอดทุกวัน
ผล กินยาตลอดทุกวันทุกวัน11 ปีที่ผ่านมา
เจ้า เจ้าแรงเจ้าแรงบ่ได้ขาด
ไม่ได้ขาดยาเลยนะแต่ไปหาหมอตลอดเนาะ
มันเดี๋ยวนี้เดี๋ยว ถึงนัด5 เดือนไปเตียง
เปิ้น
แต่กินยาทุกวันนะยาเพิ่นให้มา
ครับ ครับแล้วเปิ้ลนัด5 เดือนไปเตี้ยเนี่ยเปิ้ลนัดเมื่อใด
อันเดี๋ยวนี้นัด
ครั้งสุดท้ายไปหาเปิ้ลเมื่อไหนอ๋อ
วันที่เนี่ยนะวันนั้น
เดือนนี้ก็วันเดือนนี้ก็เดือนไหน
เดือนเนี้ย
เดือนเนี้ยเนาะนะครับแล้วหมอเริ่มนัดแล้วว่า 5 เดือน5
จันทร์ จันทร์นี่
เดือนไปเตี้ย
ลืมแล้วหอวันที่หนึ่งแต่
เป็นอย่างแม่นะครับเอาเป็นว่าวันเนี้ยเดือนเนี้ยคุณแม่ไปหาหมอครั้งสุดท้ายแล้วหมอนัดเป็น5 เดือนไปครั้งละเนาะเพื่อที่จะไปรับยาแล้วมากินเนาะ
กิน
นะครับ
กินมันเจ็บนะเนาะแล้วก็ไปครั้งสุดท้ายนี่ ปั๊บ อันยาคุมรูมาตอยด์มันตีหนึ่งกินวันหนึ่งเนาะ
อืม
กินวันจันทร์
ครับ
วันก่อนนั่นกินสามเดี๋ยวนี้มากินสี่
อืม
แล้วก็ ยาเม็ดสีขาวนั่น อันธรรมดากินมาเจ้าเม็ดแมลงกึ่งหนึ่งเดี๋ยวนี้กินขึ้นหมดเพราะเขาเจ็บ
ครับ
มันดี
ทีนี้คุณแม่ที่กินมาตลอด 11 ปีเนี่ย รู้สึกว่าอาการดีขึ้นบ้างไหม
มันเป็นบางครั้งบางครั้งก็ดีวางก้อนนี่ลุกมาได้เลย
หมายถึงว่าช่วงที่ก่อนจะมาเจอกับพวกเรา
เออนั่นน่ะ
ใช่ไหมครับคุณแม่ลุกมาได้เลย
ก็รถโรงพยาบาลรถที่อันนั้นอันเทศบาล
ครับ
เอาเตียงไปสุกจูที่นอนพุ่นเอาขึ้นไปโรงพยาบาล
ครับ อื
ลุกมาได้เลย
ม อืม
แล้วก็อยู่ข้างมาวางนี่ก็ดีอยู่แล้วก็แล้วมาฮะเดี๋ยวนี้มากินตัวนี้ดีขึ้นนะ
กินตัวนี้กินตัวไหน
กินยาเตี๋ยเนี่ยอย่างก็แน่ เรากำลังตั้งสารน่ะเออน่ะ
สมุนไพร เรียกถูกด้วยยาสมุนไพรกำลังช้างสารกับยาน้ำสตรีวรรณภาครับคุณแม่ไปรู้จักยาตัวนี้ได้ยังไง
อันนี่อยู่กัน
นะ
ลุงไปเอวจะหายไปผมไป แล้วก็เจ็บแข้งผมไป
อ๋อชวนพ่อบุญไปแล้วพ่อบุญเป็นอะไรเป็นลูกบ่าวกะ
ชวนไป เป็นลูกอันเป็นแฟน
อ๋อเป็นลูกบ่าวเก้าครับ
เป่าเก่า
<laughs> พ่อบุญเป็นลูกบ่าวเก้าคือหมายถึงว่าเป็นแฟนครับท่านผู้ชมครับนะเป็นแฟนของแม่อย่างก็
การ แม่มาอะไร
แม่มาลัยเนาะนะครับพ่อบุญเป็นแฟนไม่ใช่แฟนละเป็นสามีของแม่มาลัยนะครับเนาะ พ่อบุญเป็นคนไปเจอตัวยาตัวนี้ก่อนโดยการชักชวนของใครพ่อบุญ
ของลุงน้อย
ลุงน้อย
กินข้าวไปก่อนป่ะ
ลุงน้อยท่านนี้นะครับลุงน้อยสวัสดีครับลุงน้อยอนุโมทนาบุญเนอะนะ
กินข้าวมีพลังก่อนปะ
นี่ไปลงไปแต่ผมไปเอว
ครับ
อันนั้นก็แข้งบวมหมดอ่ะ
อันนี้เป็นที่ผมเคยสัมภาษณ์มาคือเป็นเกา
เป็นเก้า
เป็นโรคเกาต์เป็นมา10 กว่าปี หลังจากกินยาไปแล้วท่านผู้ชมที่เคยชมคลิปท่านจะเห็นแล้วนะครับว่าลุงน้อยเป็นมา10 กว่าปี ไปทำงานบ่ได้ละแต่หลังจากที่กินยาน้ำสมุนไพรของเราไปแล้วเนี่ยเพียง2 ชุดผ่านไปลุงน้อยไปกรีดยางได้แล้วไปทำงานได้แล้วไปเก็บขี้ยางได้แล้ว
ไปเก็บที่ยาง
นะและทีนี้ลุงน้อยเห็นว่ามันดีก็เลยเอามาให้แม่มาลัยนะครับเอามาให้แม่มาลัยได้กินโต้ยนะเพื่อว่าจะให้แม่มาลัยได้มีสุขภาพดีขึ้นก่อนหน้ามารับประทานยาเราคุณแม่มีอาการถึงขั้นเดินไม่ได้เลยเหรอ
เดินบ่ได้เลย โทษพระเจ้าไปเข้าห้องน้ำหาไปได้หน่อย
แล้ว
ถ้าไปนั่งถ่ายแล้วลูกบ่ได้ลูกบ้าวนะเอาลูกหนา
นั่น ครับอ๋อ
ลูกที่อยู่คนอยู่บ้าน
นึกว่าลูกบ่าวเก้าคนนี้
บ่ใจ
อ๋อ ใจเนาะนะ
ลูกบ่าวแต่
ครับทีนี้คุณแม่ทานไปเมินก่อนเสี่ยงนักก่อนถึงจะรู้สึกว่าดีขึ้น
เสี่ยงไปสุดแล้ว
เสี่ยงไปชุดหนึ่งแล้วเนาะแล้วรู้สึกกินผ่านไปเมินก่อนถึงรู้สึกว่าดีขึ้นกี่วันกี่เดือนกี่ปีรู้ว่าดีอ่ะ
กินข้างแรกเนาะแม่กิน10 ซีซี 3 วัน
ครับ3 วันผ่านไป
แล้วก็ มีขึ้นกินขึ้นเป็นสาวไข้กันนี่
ขึ้นมา เป็นเช้า เพิ่มนะคือมันขับพิษแล้วมันกระทุ้งพิษ
ไข้ ไข้
นะ
ย่างโต้พวกมากินซีแหม
ครับย่าง อ่าฮะ
เดี๋ยวนี้มาเจ้านี่กินซาวละ
ครับ
บ่เป็นหยังวันนี้
มาเป็นอย่างแล้วเนาะ
บ่เป็นหยังละ
ครับ แล้วคุณแม่กินผ่านไปกี่วันครับถึงจะรู้ว่าดี3 วัน 5 วัน 7 วัน 10 วันเนี่ยประมาณกี่วันที่รู้สึกว่ามันดีขึ้นเนี่ย
ประมาณสัก 10 วันนี่อย่างลุกได้อย่างไรนะ
อ๋อ10 วันผ่านไปครับท่านผู้ชมลุกได้ย่างได้คือลุกไปไหนมาไหนเดินไปไหนมาไหนได้นะครับ อ๋อ ตอนนี้กินผ่านไป ชุดหนึ่งละ
ชุดเดี๋ยวนี้ชุดที่สอง
ชุดที่สองแล้วเนาะชุดหนึ่งหมดไปละกำลังกินชุดที่สองเนาะวันนี้เดินมาแอลได้จากที่เดินมาได้
ครับ เดินไม่ได้ ลุกจากเดินไม่ได้
ทำไมถึงเดินมาได้มันปวดแกถึงเดินมาได้
มัน แข้งมันบ่มีแฮงเลยแล้ว
อ๋อ
เจ็บ
แล้วตอนนี้กิน
บ่ได้จะเจ็บหมดอะองกินนี่นะ
แล้วกินเข้าไปแล้วมันมีแฮงเหรอ
ก็ดีขึ้นแหละ
ดีขึ้นเนาะแบบเดียวกับของนั้นพี่ยุพินหรือพี่จันเนาะพี่ยุพินหรือพี่จันแต่ก่อนก็มีแฮงตอนนี้อยู่บ้านเบิดติดเนาะแฮงมีกำลังมีไปดอยหาเห็ดตลอดไปแยะการตลอดเนาะนะครับท่านผู้ชมครับนี่คืออีกหนึ่งผลงานของการดูแลลูกค้าของ Healthy Care Healthy Care ดูแลคุณดุจญาติสนิทครับใครมีปัญหาอะไรพบปัญหาอะไรแจ้งเข้ามาครับอย่าง Healthy Care search ได้ในเว็บไซต์นะครับในเว็บไซต์ของ Healthy Care พิมพ์ใน Google Chrome ก็ได้ครับคำว่า Healthy Care แล้วท่านจะพบนะหรือท่านจะไปดูรายละเอียดข้อมูลในท้ายของวิดีโอข้างล่างที่เป็นข้อมูลเพิ่มเติมก็จะมีเบอร์โทรมีอะไรให้นะแล้วที่นี่คือตำบลไม้ยาอยู่ในความดูแลของท่านกำนันผ่องนะครับเรามีนัดเจอกันที่นี่ทุกวันศุกร์ทุกวันศุกร์ครับนะท่านสามารถพาผู้ที่ไม่สบายเนื้อสบายตัวเข้ามารับการ ดูแลให้ผ่อนคลายให้กลับไปแล้วสบายเนื้อสบายตัวสบายใจนะแล้วเราจะได้มีบุญร่วมกันเนาะวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณแม่บุญนะครับขอให้แม่บุญอายุวันโนสุขังพลังมีสตางค์เยอะๆเจอแต่คนดีๆมีแต่คนที่เกรงใจนะครับเนาะ
ดี เจ้าเจ้า ดีเหมือนกัน
ผมก็ต้องกราบลาท่านผู้ชมนะครับแต่ก่อนจะกราบลาท่านผู้ชมต้องขอขอบคุณแม่กำนันนะครับแล้วก็ขอบคุณพ่อกำนันขอบคุณทุกๆท่านนะครับขอให้ทุกท่าน อายุวันโนสุขังพลังมีสตางค์เยอะๆเจอแต่คนดีๆมีแต่เพื่อนที่จริงใจนะครับแล้วให้อายุมั่นขวัญยืนอยู่สร้างกรรมดีต่อไปจนถึงวันที่ท่านจะลาโลกให้ได้นะครับท่านสร้างกรรมดีผลดีจะตอบสนองท่านท่านปลูกพริกท่านได้กินพริกปลูกลำไยได้กินลำไยท่านมั่นใจเถอะครับความดีที่ท่านทำไม่หายไปไหนถูกบันทึกไว้ในจักรวาลหมดแล้วนะครับสาธุสาธุ